วิชาประวัติศาสตร์ หน่วยที่สอง ชุมชนของเรา จัดทำโดย นางกรรณิการ์ สุรธรรมจรรยา ครูโรงเรียนวัดไร่ขิง สุนทรอุทิศ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายและความสำคัญของชุมชน สอง วิเคราะห์ปัจจัยในการอยู่รวมกันเป็นชุมชน สาม เห็นความสำคัญในการศึกษาวิถีชีวิตของคนในชุมชน ชุมชนของเรา ชุมชนเป็นที่ที่คนมาอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ภายในชุมชนประกอบด้วยคนที่มาจากครอบครัวหลายๆ ครอบครัว ผู้คนเหล่านี้มีการดำเนินชีวิต ความเชื่อ ภาษาและวัฒนธรรมที่คล้ายกัน เห็นได้จากการแต่งกาย อาหารชนิดต่างๆ บ้านเรือน และประเพณีของชุมชน ภายในชุมชนยังมีบ้านเรือน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัย วัดโรงเรียน ตลาด ที่ประกอบอาชีพ ที่พักผ่อน และอื่นๆ นอกจากนี้ชุมชนยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่สำคัญ ตัวอย่าง ชุมชนของเรา การอยู่รวมกันเป็นชุมชน การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ชุมชนแต่ละแห่งมีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลมาจากลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศ รวมทั้งลักษณะทางวัฒนธรรมของผู้คนที่อยู่ในชุมชนนั้น ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันไปด้วย ชุมชนชาวสวนที่อยู่ริมแม่น้ำจะใช้เรือบรรทุกพืชผลทางการเกษตรไปขาย บ้านที่อยู่บนดอย ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาว จะมีหน้าต่างน้อย เพื่อป้องกันความหนาวเย็น ผู้คนที่อาศัยอยู่บนดอย จะสวมใส่เสื้อผ้าหนา เพื่อป้องกันความหนาวเย็น ชุมชนที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา เมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันเข้าพรรษา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะไปทำบุญที่วัด ฟังเทศน์และเวียนเทียน ส่วนผู้คนที่นับถือศาสนาอื่น เช่น ศาสนาคริสต์ หรือศาสนาอิสลาม เมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนา ก็จะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ศาสนสถานของตน ชาวพุทธประกอบพิธีที่วัด ชาวมุสลิมประกอบพิธีที่มัสยิด จะเห็นว่าแต่ละชุมชนต่างมีวิถีชีวิตแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นผลให้การประกอบอาชีพ การแต่งกาย อาหาร การนับถือศาสนาแตกต่างกัน ถ้านักเรียนต้องการรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนของตนเองว่ามีวิถีชีวิตอย่างไร นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนได้ด้วยวิธีการ ดังนี้ หนึ่ง สำรวจชุมชนว่าในชุมชนของนักเรียนประกอบด้วยสิ่งก่อสร้าง โรงเรียน วัดมัสยิด ตลาด สะพาน ถนน นาไร่ สวนและธรรมชาติ แม่น้ำ ป่าชุมชน อยู่บริเวณใด นักเรียนอาจทำเป็นแผนผังง่ายๆ แสดงที่ตั้งของสถานที่ต่างๆ ไว้ สอง สอบถามผู้รู้ในชุมชน เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คุณครู หรือญาติผู้ใหญ่ว่าในชุมชนของเรามีอาชีพใดบ้าง มีวัฒนธรรมประเพณีสำคัญอย่างไร สาม ศึกษาจากภาพถ่ายและสถานที่สำคัญในชุมชน เช่น วัดอนุสาวรีย์ ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในชุมชน ตัวอย่าง อนุสาวรีย์ชาวบ้านบางระจัน เป็นหลักฐานที่ใช้สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นในอดีต วิถีชีวิตของคนในชุมชน วิถีชีวิตของคนในอดีต ผู้คนส่วนใหญ่ในอดีตดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ มีการปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง และใช้เป็นเส้นทางในการเดินทางติดต่อกับชุมชนอื่น เนื่องจากดินและน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ คนส่วนใหญ่จึงทำการเกษตรและประมงเป็นหลัก วิถีชีวิตดังกล่าวส่งผลให้เกิดประเพณีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต วิถีชีวิตของคนในอดีตจะมีความผูกพันกับธรรมชาติ วิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี และการพัฒนาเส้นทางคมนาคมทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้น เช่น การเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าเพื่อความสะดวก รวดเร็ว การติดต่อสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ผู้คนจึงย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก เมื่อคนมาอาศัยอยู่รวมกัน จึงก่อให้เกิดการรับและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมขึ้น เช่น วัฒนธรรมการแต่งกาย การรับประทานอาหาร ตัวอย่าง วิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน ก่อนจากกันในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำใบงาน เรื่องการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ